าวนาบาหุลีกตานะทำให้มากทำให้หลายทำให้มีทำให้เกิดคันบ่มีภาวนาก็ได้ ให้ได้ฝึกฝนเอาลูกซี่ก็ได้เพื่อพัฒนาจิตพัฒนาใจเฮาถ้ามันสิแซ่อยู่กับขันเดิม ขันเก่าๆขันห้างๆอืมคือตีนจิกเฮารู้จักตีนจิกตีนเรียบครบบ่ จิ้มถิ่มแล้วก็สิเอาบ่ถิ่มยังมาดมอยู่ อันน่ะความยึดความถือแน่นอุปทานทั้งหลายมันเป็นลักษณะนั้นสิถิ่มก็เสียดายเสียบายก็ขี้เกียจอยู่เพราะฉะนั้นเด้ แต่จิตมันบ่ได้ฝึกบ่ได้ฝนในการตัดในการใจเด็ด สิก้าวอาสิเป็นผู้นำก็บ่แม่น สิให้ผู้นำผู้นำบ่ได้สิให้นะสิให้เป็นผู้ตามเพิ่นจากนำอยากเป็นผู้นำสิไป หญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิงหญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิง วัดป่าก็บ่แม่นวัดบ้านก็บ่แม่นบัดนี้ ความเห็นบ่สุดเมื่อความเห็นบ่สุดมันก็ไปบ่ถึงดวงดาวเด้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็หวังความเจริญก็ฝึกเอา ฝึกเจ้าของนี่ละฝึกเจ้าของนี่ละฝึกเอา ฝึกเอาฝืนเอา ถึงเวลาให้มันมีความดูดดื่มโอ้ดีใจสิได้ไปไหว้พระสิได้ไปสวดมนต์ สิได้ธรรมะบทนี้บทนี้ไปเว้ากับหมู่กับคณะกับครูบาอาจารย์ ทีมงาน อ่าเฮามันก็ได้ฟังสนทนาธรรมมันก็รื่นเริงแหละ ถ้า มันบ่รื่นเริง อ่าเพราะว่าจิตมันบ่เป็นหนึ่งจิตบ่เป็นสมาธิจิตบ่มีปัญญารักษาใจทำมันก็งุดหงิดตัวหนหวยงุดหงิด อ่าเพราะว่าจิตมันบ่ได้ดิ่งในท่องบนสาธยายการท่องบนสาธยายก็สามารถทำให้ เป็นการตะล่อมจิตให้สู่เข้าสู่อารมณ์อันหนึ่งอันเดียวได้การท่องบนการสนทนาธรรมย่อมได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ทำให้ความเห็นแจ่มแจ้งกว่าเดิม อ่า อ่าหรือว่าทำความเห็นให้ตรงทำจิตให้ผ่องแผ้ว ทำให้จิตได้ยินได้ฟังจิตมันผ่องแผ้วผ่องใส เพราะว่าเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินเด้ กระซังกะสิมกมุ่นอยู่กับอารมณ์เก่าๆเจ้าของนอนอยู่แล้วจิตมันบ่เปลี่ยนน้ำใหม่เปลี่ยนใจปลาการพัฒนาเปลี่ยนใจคน พัฒนา พัฒนาอันอยู่นี่มีการพัฒนาอยู่ตลอดบ่ได้ย่ำอยู่กับที่จักเทื่อฉะนั้นพวกเขามีโอกาสมีเวลาสิได้พัฒนาเจ้าของอืมพัฒนากัน สิได้ มีความสุขหั่นละความหมายก็ได้การพัฒนาก็บ่ได้ว่าพัฒนาให้ถูก ไปหน้าเด้ให้มีความสุขกว่าเก่าเพราะทุกคนก็ต้องการความสุขบางทีก็ คว้าพนะวิ่งตะครุบเงาเนาะ วิ่งทะยานหาความสุขความยุความสุขกับทะยานจากเฮาพอวิ่งตะครุบเงาเด้วิ่งตะครุบเงามาโดยตลอดเกาไม่ถูกที่คันใส่ยาไม่ถูกโรคนะ โรคก็บ่หายแล้ววิ่งตะครุบเงาเนาะ อืมฉะนั้นเราเริ่มมาฝึกสติ ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญาให้แกล้วกล้าและสามารถ ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญา ให้แกล้วกล้าและสามารถ เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่มากระทบ ขบคิดพิจารณาให้เรื่องที่มันกระทบตกแตกร่วงหล่นไป กลายเป็นอ๋อ เป็นจังซี่เนาะ โอ้ เป็นจังซี่จ้ะ ธรรมะมันเป็นจังสันได้แหละ เพราะเราเห็นมาทุกกี้ทุกกี่ในเส้นทางเดินของเรา เส้นทางเดินของเรา